สวัสดีครับวันนี้นะครับ พี่ก็มาอยู่ที่ลานบ้านสวนสาครนะครับ ที่นี่นะครับเขาวิวสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ บรรยากาศทางร้านของเขานะครับ แล้วเขาก็มีนกต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าชมกันนะครับ อันนี้ก็คือด้านในนะครับ ก็จะมีเค้กนะครับ เดินมาจากแรกก็จะมีเค้ก
โอ้สวยมาก สวยมาก ไปทางไหนวะ
แล้วก็มีโซนด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นหม้อที่มีควันนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ส่วนอันนี้อาหารปลานะครับ นี่ นี่อาหารปลานะครับ ยี่สิบบาทนะครับ สามารถให้ปลาได้
โอ้
แล้วก็เราจะไปเดินไปข้างใน ส่วนอันนี้นะคะ
โอ้โห
บรรยากาศนะครับ เขามีหลายโซนมากๆเลยครับ แล้วก็จะพาไปเดินต่อมานะคะ
เขียวอะไร
อันนี้นะครับ พี่ก็เริ่มสับสนแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายที่มากเลย นี่ เอาตรงๆนะครับ พี่เริ่มหมึนแล้วนะครับ มีเถาวัลย์นะครับ เหมือนในหนังเลยครับ หนึ่งใช่ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นที่เขาจองเอาไว้นะครับที่เขาก็จะเป็นโดมนะครับแต่เราจะต้องจองเอาไว้นะครับเพื่อที่ นี่นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับแต่ว่าเราจะต้องจองเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเย็นมากเลยนะครับแต่เราจะต้องจองก่อนนะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็มีวิวด้วยนะครับ ส่วนโดมนี้ก็เหมือนกันนะครับโดมนี้ถ้าเกิดจะ ทำก็ต้องจองเหมือนกันนะครับ
มันนี่เขาถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้นะคะก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้แต่เหมือนพี่เคยเห็นอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันน่าจะเป็นพวก อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นพวกหินศิลาจารึกอะไรแบบนี้ นี่นะครับจะไปน้ำตกกันนะครับนี่ วันนี้นะครับเรามาสายหน่อยนะครับถ้าเกิดเราไม่มาสายเขาจะมีนกนะครับแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปนกนะคะที่นกก็จะมีกรงอยู่นะครับ เขาเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเอ่อน้ำตกนะคะ แล้วก็มี อันนี้ด้วยนะคะเป็นควันนะคะสวยมากๆเลย บายเดี๋ยวเราจะพาไปดูนกกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูนกนะครับแต่ว่าเขาใส่ไว้ในกรงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นนกของเขานะครับตามจริงเขาจะโชว์นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันดึกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสวัสดีเขากันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับเขาก็จะ
สวัสดีครับ
เขาน่ารักมากๆเลยนะครับตัวเขาอะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกันนะครับเอ้ยทานอาหาร เดี๋ยวเราจะมารีวิวพิซซ่ากันนะครับนี่นี่เราก็ต้องใส่กับอันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นซอสฮาวายเอียนนะครับนี่ใส่ลงไป นี่ แล้วจะทาด้วยกันครับ ก็กิน
เขาไม่ปูพื้นเราเลยอ่ะ เอออย่าเข้าจับผู้สาครมันนี่
อร่อยมากๆเลย
นี่ก็เป็นเมี่ยงปลากระพงนะคะ แล้วก็มีกับแกล้มค่ะนี่ก็จะเป็นผักแล้วก็น้ำจิ้ม สามน้ำจิ้มเลยค่ะ เขาจะมีผักมาให้ด้วย นี่เป็นสปาเกตตี้ไซส์
นี่อ่ะปิดได้แล้ว
S นะคะ
ไว้ตรงนี้นะจะได้ไม่เกะกะนะ
ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป็นหม้อข้าวของเขานะครับ เนี่ยโอ้มันหนาแน่นมากเลยครับต้องใช้มือสองมือครับ อ่าเปิดอันนี้เราก็ตักไปเรียบร้อยแล้วนะ
แกงเห็ดเป็ดย่างนะคะ
อันนี้เขาก็เป็นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มตำทอดนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มแยกมาให้ด้วยค่ะ